สวัสดีครับ วันนี้มาดูแบตเตอรี่นะครับ พบกับผมอีกครั้งครับ Beer Camping Tent นะครับ วันนี้จะพามาดูแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับลิเธียมชนิดหนึ่งที่ ใช้อยู่ในพวกรถบรรทุก หรือ เขาจะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ ให้ความ เต็ม คือปริมาณเต็มนะครับ เราสั่งประกอบจากโรงงานที่อยู่ในจีนนะครับ หลังๆแบตหลายๆยี่ห้อก็จะเป็น จากจีนทั้งหมดนะครับ ดูลักษณะเป็นแผ่นนะครับ เรียงกันอยู่นี่ ในเทคโนโลยีใหม่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่ A123 นะครับ ที่อยู่ในรถบรรทุกรถไฟฟ้าของประเทศ จีนนะครับ นี่ครับ ดูแผ่นอันนี้ขั้วบวกนะฮะอันนี้ข้างล่างนี้ขั้วบวก แล้วก็ฝั่งนี้ขั้วลบ นี่ครับ ตรงนี้แล้วก็ มีฝาครอบตัวนี้ปิด ตัวนี้เราถอดออกมาเพื่อที่จะดูเช็คดูระบบ แล้วก็โปรเทคไอ้ตรงที่มัน เนี่ย มันไม่ประกอบมาแล้วมันไม่มี อะไรปิดนะครับ มันก็จะอันตรายสักนิดนึง เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจแล้วก็จะมาประกอบเองแบตเตอรี่พวกนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่า มันให้กระแสที่เยอะมาก สมมุติว่าตัวนี้ 120 แอมป์มันดึงกระแสได้เป็นโหเยอะมาก หลายหลายเท่านะครับของแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ ดูลักษณะ ประกอบก็จะมี BMS ตรงนี้เป็น BMS นะครับ จ่ายกระแสได้เป็น 100 แอมป์นะครับ ผ่าน BMS ก็ได้เป็น 100 แอมป์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟเปิดแล้วไฟติดตรงนี้ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น เปิดเราใช้ USB แล้วเดี๋ยวเราจะมีที่จุดบุหรี่ข้างบนอีก 3 จุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บอกระดับแรงดันนะครับ ลิเธียมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 9 ถึง 12.6 สามารถใช้งานได้ แล้วก็ช่องจุดบุหรี่ตรงนี้ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ช่องที่ใช้สำหรับจัมไปอินเวอร์เตอร์นะครับตรงนี้ มีพลาสติก สังเกตว่ามีพลาสติก หุ้มปิดอยู่นะครับทั้งสองด้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ไปโดนแล้วเกิดการช็อตนะครับ ไปดูโครงสร้างโดยทั่วไป น้ำหนัก 120 แอมป์ตัวนี้อยู่ประมาณ 7.8 กิโลครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่อันนี้ยังไม่ได้ประกอบ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่ประกอบเสร็จแล้วนี่ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ มีช่องจุดบุหรี่ อันนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ พูดง่ายๆตรงนี้เป็นแหล่งแบตเตอรี่ลิเธียมชั้นดีเลยครับ สามารถใช้กับตู้เย็น ตรงนี้เป็นตู้เย็น 55 ลิตร สามารถใช้ได้อยู่ประมาณ 4 วันนะครับ ถ้า 120 แอมป์นะครับ นี่เป็นโต๊ะทำงานผมวันนี้ ก็กำลังประกอบเพื่อนๆรอใช้อยู่ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ในเพจ Facebook แล้วก็ อยู่ Channel YouTube นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ